เป็นเรื่องราวที่น่าตกตะลึงเหมือนกันครับสำหรับยามาโตะครับเพราะนอกจากเธอจะมีฮาคิราชันแล้วเนี่ยเธอยังสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงในการต่อสู้ได้อีกด้วยครับนับว่าเป็นพลังใหม่ที่ตื่นขึ้นมาสำหรับยามาโตะครับหลังจากที่เธอนั้นถูกกดขี่ศักยภาพในการต่อสู้มาอย่างยาวนานร่วมๆ20 ปีครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงฮาคิราชันของยามาโตะครับเป็นคนที่มีฮาคิราชันคนล่าสุดครับเท่านั้นยังไม่พอครับจากตอนล่าสุดเนี่ยการที่สาวสวยคนนี้มีการปะทะฟาดฟันกระบองใส่ไคโดครับดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงอีกด้วยครับกลายเป็นว่ายามาโตะณตอนนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีสเกลพลังมีความสามารถที่เหนือความคาดหมายเหนือความคาดคิดคือไปไกลมากนะครับโดยในตอนล่าสุดครับมังงะวันพีซตอนที่ 1025 ครับก็จะมีการย้อนอดีตสั้นๆนะครับในตอนที่ยามาโตะยังเป็นเด็กเนี่ยเธอจัดการเล่นงานลูกน้องไคโดแบบเป็นฝูงเลยนะครับโดยคนพวกนี้เนี่ยก็สลบน้ำลายฟูมปากอะไรกันไปครับเป็นผลมาจากการปล่อยฮาคิราชันของยามาโตะนั่นเองครับและที่น่าสนใจไปกว่านั้นครับในช่วงท้ายของตอนนี้ครับยามาโตะต่อสู้กับไคโดครับลองดูภาพนี้ประกอบได้เลยครับทั้งไคโดและยามาโตะครับง้างกระบองเข้าหากันครับโดยกระบองของไคโดเนี่ยก็จะมีออร่าของสายฟ้าสีดำออกมาครับกระบองของยามาโตะเองก็เช่นกันครับมีออร่าของสายฟ้าสีดำครับแล้วก็เป็นการหวดท่าอัสดี8ทิศใส่กันและกันของ2คนนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าเป็นการใช้ฮาคิราชันระดับสูงนะครับผม ยามาโตะง้างแล้วก็มีสายฟ้าสีดำออร่าซะขนาดนี้ครับแล้วในตอนท้ายนะครับเขายังมีการเขียนกำกับไว้อีกด้วยครับว่าสายฟ้าสีนิลที่ปะทะกันกลางเวหาโอ้มีคำพูดกำกับแบบนี้นะครับชัดเจนในชัดเจนเลยแหละนะว่า เป็นการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงนะครับโอ้ต้องบอกว่ายามาโตะคือโหดมากครับเพราะถ้าเราเปรียบเทียบกับลูฟี่อย่างเงี้ยครับลูฟี่ใช้ฮาคิราชันได้ครับแล้วกว่าที่ลูฟี่จะมาตรัสรู้ว่าฮาคิราชันเนี่ยเอามาใส่ในท่าโจมตีเอามาใส่ในการต่อสู้ได้ครับลูฟี่ก็ต้องแบบฝึกฝนตัวเองผ่านศัตรูเก่งๆมาอีกใช่ไหมครับทั้งโค่นล้มแม่ทัพจักรพรรดิของบิ๊กมัมได้2คนทั้งต้องผ่านการโค่นล้มโดฟามิงโกได้นะครับกว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้นะครับกลายว่าเราต้องมองยามาโตะสมัยครับเพราะเธอคนนี้คือโหดมากครับบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันดูเวอร์เกินไปหรือเปล่าสำหรับยามาโตะถ้าเกิดว่ามีฮาคิราชันอาจก็ยังพอรับได้แบบมีสายเลือดของไคโดแล้วในช่วงหลังๆเนี่ยคนที่มีฮาคิราชันก็โผล่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอย่างยุทธัตคงยุทธัตคิดก็มีฮาคิราชันนะถ้ายามาโตะจะมีฮาคิราชันอีกสักคนก็คงไม่เป็นไรก็คงหยวนๆให้ได้แต่บางคนอาจจะบอกว่าการที่มีฮาคิราชันระดับสูงเนี่ยครับสเกลพลังของยามาโตะเนี่ยมันจะดูเวอร์เกินไปไหมมันจะดูแบบเกินจริงเกินไปไหมมันจะดูแบบอวยเกินไปไหมอะไรอย่างนี้ครับทั้งที่ก็ไม่เคยออกไปผจญภัยนอกทะเลครับโดนคุมขังอยู่ในวาโนะมาตลอดร่วมๆ20 ปีนะครับทำไมมันจะเก่งอะไรกันนักกันหนานะถ้าถามความรู้สึกผมนะผมก็รู้สึกว่ามันก็ดูแบบเก่งเวอร์เหมือนกันอะ มีฮาคิราชันให้ผมยังมีฮาคิราชันขั้นสูงขึ้นไปอีกนะครับแต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องราวของยามาโตะครับให้ดูที่มาที่ไปนะครับก็พอจะเข้าใจได้ว่าโอเคการที่ยามาโตะเก่งขนาดนี้ครับมันคงเป็นคุณสมบัติของยามาโตะที่ติดตัวมาแต่เกิดเป็นพรสวรรค์ของยามาโตะที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดแล้วครับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเป็นลูกของไคโดนะครับการที่จะมีคุณสมบัติแห่งราชาครับมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่แล้วครับและยามาโตะเนี่ยจะโดนใส่กุญแจมือตั้งแต่ยังเด็กครับข้อมูลล่าสุดที่มีการเปิดเผยมาครับกุญแจมือของยามาโตะนั้นมีหินไคโลผสมอยู่ด้วยครับนั่นแปลว่าตลอดระยะเวลาร่วมๆ20 ปีที่ยามาโตะโดนคุมขังแล้วก็โดนใส่กุญแจมืออยู่นะครับเธอนั้นแทบจะไม่ได้ใช้พลังที่เต็มประสิทธิภาพของเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับแต่ถึงยังไงก็ตามทีเธอก็ยังมีการไปทะเลาะต่อยตีกับไคโดอยู่เป็นประจำครับคือไม่ตายก็บุญแล้วนะเพราะว่า เข้าใจไหมนะครับสำหรับผู้ที่มีพลังผลปีศาจและโดนกุญแจมือหินไคโลใส่นะครับโอ้ความสามารถในการต่อสู้มันจะใช้ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับรวมถึงความแข็งแกร่งของยามาโตะตอนที่ใส่กุญแจมือครับก็ยังเจ๋งเพียงพอที่จะทำให้พวกเหล่าหกล่องนภานั้นเคารพในฝีมือเธออยู่ด้วยครับนี่คือความเก่งแข็งแกร่งมากๆของยามาโตะนะครับต้องเข้าใจครับว่าหินไคโลเนี่ยมันจะลดทอนประสิทธิภาพของผู้มีพลังจากผลปีศาจอย่างมากครับยกตัวอย่างง่ายๆครับอย่างตอนลูฟี่กับสโมเกอร์ครับแค่สโมเกอร์ใช้ปลายอาวุธที่มีหินไคโลจิ้มไปที่ตัวลูฟี่ครับก็แบบหมดเลี้ยวหมดแรงหมดแรงเขาต้มจนแบบทำอะไรไม่ได้แล้วนะผมแต่ยามาโตะเนี่ยโดนกุญแจมือสวมอยู่ทั้งอันนะครับก็ยังมีการทะเลาะต่อยตีสร้างวีรกรรมสร้างความปวดหัวได้ตลอดครับแล้วย้อนไปก่อนหน้านี้ครับยามาโตะเองเนี่ยก็เคยต่อสู้กับเอสด้วยครับยามาโตะในตอนนั้นครับสวมกุญแจมือและต่อสู้ได้สูสีกับเอสซะด้วยครับและแน่นอนครับว่าในเวลานั้นครับยามาโตะเองก็ยังไม่ได้ใช้ความสามารถใช้ทักษะในการต่อสู้ที่มันเต็มประสิทธิภาพของเธอนะครับผลปีศาจก็ไม่ได้ใช้นะครับพลังเรี่ยวแรงก็ไม่ได้เต็ม 100% อยู่แล้วในการต่อสู้ครั้งนั้นครับแต่ก็ยังสูสีกับเอสนะครับคิดดูเลยกันครับว่ามันเจ๋งขนาดไหนครับแล้วเราก็จะเห็นว่ามีเหตุการณ์ที่ยามาโตะฟาดอุนติด้วยครับฟาดเต็มแรงเลยนะครับเอาซะอุนติเนี่ยครับได้รับบาดเจ็บได้รับ damage หนักๆไปทีนึงครับเราก็จะพอเข้าใจเลยครับว่าต่อให้ยามาโตะครับไม่ได้มีการออกไปผจญภัยข้างนอกไม่ได้ไปเจอศัตรูเก่งๆนอกประเทศวาโนะนะครับแต่จากค่าประสบการณ์ที่เธอมีเรื่องมีราวกับพ่อตัวเองในวาโนะนะครับมีความแข็งแกร่งระดับที่ว่าหกล่องนภายังมองว่ายามาโตะเป็นตัวปัญหาและจัดการยากนี่ครับก็เหมือนกับว่าเธอเนี่ยได้มีการเก็บค่าประสบการณ์เก็บค่า EXP ในประเทศวาโนะนี้อย่างมากอยู่แล้วนะครับผมคือไม่ต้องไปฟาร์มไม่ต้องไปเก็บเวลนอกประเทศครับคือแค่เก็บเวลในประเทศวาโนะนะครับการที่เผชิญหน้าต่อสู้กับไคโดแบบหลายต่อหลายครั้งนะครับมันก็เป็นการเก็บค่าประสบการณ์ในการต่อสู้ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเราต้องย้ำอีกครั้งครับว่าทุกครั้งที่มีเรื่องในประเทศวาโนะนะครับยามาโตะเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้พลังตัวเองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับและตอนนี้ครับพอกุญแจมือหินไคโลกุญแจมือระเบิดนี้โดนลูฟี่ถอดออกให้นะครับมันก็ทำให้ยามาโตะเนี่ยสามารถที่จะใช้พละกำลังตัวเองใช้ความสามารถของตัวเองได้แบบ 100%ครับและเดิมทีเธอมีฮาคิราชันอยู่แล้วครับบวกกับค่าประสบการณ์ในการต่อสู้ต่างๆของเธอที่สะสมมาครับพอตอนนี้ใช้พลังได้อย่างเต็มที่ครับมันก็เป็นเหตุผลที่ยอมรับได้อยู่ครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเธอสามารถเอาฮาคิราชันนี่ครับมาปกคลุมอาวุธใส่ฮาคิราชันลงไปในท่าโจมตีของเธอได้นั่นเองครับก็นั่นแหละครับถ้าลองมองย้อนกลับไปครับรวมถึงข้อมูลใหม่ที่ถูกเปิดเผยมาครับว่ากุญแจมือของเธอนั้นใส่หินไคโลอยู่นะครับก็พอจะเข้าใจได้ครับว่าความเก่งกาจของเธอเนี่ยมันพอมีที่มาที่ไปและพอมีคำอธิบายอยู่ครับไม่ได้เป็นพวกแบบเก่งแบบมีเหตุผลไม่ได้เป็นพวกแบบนึกอยากจะให้มันเก่งก็เก่งนะครับนับว่าเป็นพลังที่ตื่นขึ้นมาใหม่ของยามาโตะได้เลยครับสเกลพลังระดับนี้เนี่ยยามาโตะเองก็เพิ่งจะเคยใช้ครั้งแรกครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็ถูกกดศักยภาพอย่างยาวนานครับด้วยการใส่กุญแจมือหินไคโลครับส่วนเรื่องสถานการณ์การต่อสู้ล่าสุดของยามาโตะและไคโดครับจากตอนล่าสุดที่เราได้อ่านกันในแอปมังงะพลัสเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่ายามาโตะนี่ครับสภาพร่างกายครับเริ่มที่จะมีเลือดตกยางออกอะไรบ้างนะครับส่วนทางด้านไคโดเนี่ยก็ดูแล้วไม่ได้บอบช้ำอะไรมากขึ้นจากเดิมสักเท่าไหร่ครับสภาพร่างกายดูโดยรวมแล้วก็ยังโอเคดีอยู่นะครับยามาโตะเองก็ยังไม่ได้ถึงขั้นน็อกเอาท์นะครับถึงแม้ว่าจะมีเลือดตกยางออกอะไรไปบ้างครับเธอก็ทำตามสิ่งที่เธอคาดหมายไว้แล้วครับว่าเธอเนี่ยจะต่อสู้ยื้อเวลาครับจนกว่าลูฟี่เนี่ยจะกลับเข้าสู่สนามรบอีกครั้งนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวฮาคิราชันและฮาคิราชันขั้นสูงของยามาโตะนั่นเองครับเป็นการเปิดเผยสเกลพลังที่น่าตกใจของยามาโตะในตอนเดียวเลยนะครับตอนล่าสุดนี้นะครับบอกว่ามีฮาคิราชันพร้อมกับโชว์การใช้ฮาคิราชันขั้นสูงมาซะเลยนะสำหรับว่าที่ลูกเรือคนใหม่คนนี้นะครับตอนนี้ก็เรตติ้งดีมากนะครับใครๆต่างก็พากันพูดถึงยามาโตะนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel กับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ